พาไปดูเหตุการณ์รถบรรทุกของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่นะคะ ได้พลิกคว่ำจากถนนลื่นนะคะ ซึ่งเกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ สาม คนได้รับบาดเจ็บค่ะ เมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ ได้เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก หมายเลขทะเบียน แปดสอง หนึ่งสี่เจ็ดหก สงขลา ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้พลิกคว่ำบนถนนลพบุรีราเมศค่ะ ก่อนที่จะถึงสะพานคู่บ้านโคกเมาหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านะคะ ได้รับบาดเจ็บ เล็กน้อย สาม คนค่ะ โดยมีหนึ่งคนนะคะที่ติดอยู่ข้างในออกมาไม่ได้ หน่วยกู้ภัยมิตรภาพต้องช่วยกันนำตัวออกมาจากรถค่ะ โดยก่อนเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้ากำลังจะกลับจากการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอบางกล่ำค่ะ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเกิดฝนตกแล้วก็ถนนลื่นนะคะ รถได้เสียการควบคุมแล้วก็พลิกคว่ำแต่ว่าโชคดีค่ะที่ขับมาไม่เร็วมากนัก เจ้าหน้าที่ทั้งสามคนจึงได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ